ไม่ต้องชาร์จผมจัดมาให้แล้วครับ เมนูเด็ดเมนูดังหน้าช่องเมื่อวานนี้กันโซซีเรียอาก็ยิ้มหวานกันไปนะครับสำหรับมอนซ่าเนี่ยคิดว่าจะทำได้เพียงแค่เสมอกับฟิออเรนติน่าแต่กลับสร้างเซอร์ไพรส์ให้พวกเราได้เห็นนะครับพลิกกลับมาชนะฟิออเรนติน่าไป2-1แต่ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับเมนูที่ 2 อย่างลาลิก้าสเปนนะครับก็โซเซียดัดนะครับกับบิยาริวเนี่ยในครึ่งแรกก็ยันเสมอกับโซเซียดัดได้นะครับแต่มาโดนในช่วงต้นครึ่งหลังเนาะจบ 90 นาทีไปไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับก็เป็นทางฝั่งของโซเซียดัดชนะบียาริวไป1-0 แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับก่อนเตะเนี่ยในเรื่องของแนวต้านเนี่ยมันมีการปรับขึ้นนะครับทุกคน บวกลบคูณหารแล้วก็ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับแต่สำหรับ FC ท่านไหนที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ต้องแสดงความดีใจด้วยแล้วกันในเรื่องของตัว SVIP และก็ชุดโครงการที่เราได้คัดสรรโดยจากกระแสต่างประเทศและก็ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยสถิติของมันยังทำงานครบจบ 100% เหมือนเดิมนะครับ FC ที่อยู่หน้าช่องอยากได้แนวทางดีๆเหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็เข้ามาในครอบครัวของเราได้นะครับยินดีต้อนรับเสมอ และถามว่าในครอบครัวของเราเนี่ยมีดียังไงนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีทีมงานคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คัดสรรแนวทางฟุตบอลไว้ให้พี่ๆที่อยู่ในครอบครัวทุกวันนะครับที่สำคัญเนี่ยเข้ามาในครอบครัวของเราฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ง่ายๆเลย เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์มาดูผลงานก่อนก็ได้และค่อยตัดสินใจนะครับเมนูเด็ดเมนูดังที่คัดสรรมาฝากทุกคนวันนี้ก็เป็นบอล premierleague เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนซิตี้คู่นี้อยากให้ไปโฟกัสที่แมนซิตี้จะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะมีดีในบ้านก็ตามแต่วันนี้เจองานแข็งอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทางฝั่งของแมนซิตี้ในเรื่องของเกมรุกมีทั้งเบรนโดซินวาฟิลโฟเดนเดอะบอยแล้วก็หน้าเป้าอย่างฮาแลนด์เกมรับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเจองานหนักอย่างแน่นอนนะครับเชื่อว่าวันนี้แมนซิตี้จะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังแต่อาจจะแค่เบียดชนะนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเลยอยากให้ไปในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวจะดีกว่านะครับไปลุ้นในกำแพง1ช่วงตัวเนี่ยอาจจะยกเย้าเจ้ากันไปนะครับและสำหรับเมนูที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเชลซีพบกับบอร์นมัธคู่นี้ทวัดจากแรงจูงใจวันนี้ทางฝั่งของเชลซีมีเยอะกว่านะครับถึงแม้ว่าบอร์นมัธเองเกมนอกบ้านในช่วงหลังๆจะทำผลงานได้ดีก็จริงแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเจอทีมที่เกรดบอลมันต่ำกว่าอย่างอิปสวิชแบบนี้อย่างวูฟนะครับถ้าชนะไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับวันนี้มาเจอกับโมเมนตัมที่มันเปลี่ยนไปทางฝั่งของเชลซีเนี่ยในนัดที่แล้วเพิ่งถล่มมอร์แคมในศึก FA ครับไปถึง5-0นะครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้มองไปที่เชลซีในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวได้เลยนะครับและสำหรับเมนูที่3นะครับศึกนี้มันเป็นศึกล้างแค้นเป็นการพบกันระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับลิเวอร์พูลในนัดที่แล้วนะครับทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยบุกไปเยือนลิเวอร์พูลตั้งรับและรอโต้กลับได้ดีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยมีโอกาสเยอะกว่า แต่มาโดนในลูกสวนกลับนะครับทำให้แพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป1-0เนาะวันนี้ดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะบุกมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์จะล้างแค้นได้หรือจะโดนฝังอีกนัดนะครับทุกคนแต่ดูในเรื่องของแนวต้านวันนี้ก็เปิดมาสมเหตุสมผลนะครับให้กับทางฝั่งของลิเวอร์พูลบังคับแค่ชนะเม็ดเดียวเนี่ยก็ได้เฮแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์ปีนี้ก็เพิ่งมีโอกาสได้อยู่ในช่วงลุ้นแชมป์นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีนิดๆก็ตามนะครับมาดูกันว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะเล่นภายใต้แรงกดดันนี้ได้ดีแค่ไหนแต่เชื่อว่าวันนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะสอบผ่านเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับและสำหรับเมนูสุดท้ายนะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการพบกันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับไมน์คู่นี้ก็ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับแต่มุมที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นจะดีกว่าในเรื่องของกระแสเชิงลึกที่เปิดมาให้ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นนะครับดูน่าสนใจมากๆเลยบวกกับสถิติ head to head ที่เจอกัน4ครั้งหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยที่เก็บชัยชนะไปได้3ครั้งนะครับสะดุดแพ้ให้กับไมน์แค่นัดเดียวและวันนี้เลเวอร์คูเซ่นได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยไล่บีไล่บทก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่เลเวอร์คูเซ่นได้เลยนะครับจัดมาให้ครบต้นครบดอกเลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ4เมนูที่จัดไว้ให้ถูกอกถูกใจบ้างไหมชอบก็จัดขัดก็สวนได้นะครับและสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ